ลูก5คนพ่อแม่เลี้ยงได้จนโตจนมีครอบครัวจนมีอนาคตยายจ๋าเอ้ยลูกปัจจุบันเด้อว่าซั่น ตอนนี้ แม่ทำงานไม่ได้ลูก5คนบ่ต้องไปหวังเลยว่าเขาจะหันมานะมีคนน้อยน้อยนึงนะคะส่งเงินส่งทองให้อยู่แต่ว่าให้มาดูแลปฏิบัติเพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้ก็มีครอบครัวทุกคนมีครอบครัวหมดลูกสาว2ลูกชาย3ลูกชายนี่สวีวีวีนะคะ มีคนเล็กที่ส่งเงินให้ก็อยู่กัน2ตายายณขณะนี้ความรู้สึกของเด็กสมัยนี้สิ่งสำคัญก็คือชีวิตเขาครอบครัวเขานะคะ ถ้าเขาคิดเฉลี่ยเผื่อถึงเราคนละเล็กละน้อย5คนคนละพัน 5,000 ก็คือซีดีเนาะ แต่บ่ได้หรอกได้คนน้อยบางเทีก็ส่งให้ 2,000 บางเทีก็ให้ขยุกขยานะคะก็ส่งมาก็บ่ได้เนาะอันเนาะลูกสาวก็มีลูก2คนนะขณะนี้ เข้าใจความรู้สึกของลูกคิดสบุญหรือกรรมเห็นยายจ๋าพูดถึงลูกๆนะคะกับความรู้สึกว่าเขาเติบใหญ่แล้วเขาบ่หวนหันกลับมาหาพ่อแม่เนาะคือกัน พี่ก็เป็นคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็ปล่อยเขาไปเนี่ยบุญวาสนาอีหลี เราคิด อยู่เมืองไทยมีลูกก็หวังที่เพิ่งลูกเนาะลูกเติบโตมา แต่สุดท้ายแล้วเราต้องพึ่งตัวเองที่สุดของที่สุด เจ็บป่วยก็อนามัยนี่แหละเรียกชาวบ้านนะคะขึ้นรถโดยสารไปหาหมอแต่ลูกสาวคนเล็กถ้ามีก็แม่หนูมีแค่นี้นะก็ส่งให้ก็เยียวยาใจหน่อยนี่ก็3 ปีแล้วลูกสาวเล็กก็ไม่ได้กลับมาลูกชายอยู่ไม่ไกลเขาก็ไม่ได้มาสนใจแวะเข้ามากินข้าวกินปลาก็จะถามว่าเป็นไงอ่ะอีกคนน้อยส่งไหมเพราะความรู้สึกลูกทุกคนพอรู้ว่าคนหนึ่งรับผิดชอบแล้วคนอื่นเขาก็ไม่สนใจนะฮะ เนาะนั่นก็คือข้อหนึ่งที่เจอแต่ก็โอเค ไอคนโตนี่ตอนเนี้ยติดคุก เนาะก็เรื่องยุกยานี่แหละนะเราก็ทุกข์ใจห่วงตามเขาเพราะอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันชีวิตหัวอกคนเป็นแม่ บ่ลูกว่าลูกจะอายุมากแค่ไหน ถ้าเกิดลูกมีปัญหาชีวิตก็คิดและห่วงตามเขาคือเก่า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพิ่งไปเยี่ยม เขากับลูกสะใภ้มาก็ขอเงินลูกสาว500เนาะซื้อ กับของไปให้แล้วก็ยื่นเงินเข้าไปให้ลูก200ยายจ๋าเอ้ยแต่ก็บอกลูกสาวดอกว่านะขอเงินไปเยี่ยม ลูกสาวเคยพูดเหมือนกันว่าแม่พยายามปล่อยวางมั่งนะ อย่าไปนั่นมากมาย รักษาตัวเองรักษากายเพราะค่อยก็บ่มีเงินมีทองเจ้าก็รู้ครอบครัวค่อยนะคะ เราก็บอกเนาะว่าไปคำนี้เหมือนกับยายจ๋าบอกยายเลยอย่าไปคิดนำเขาหลายลูกทุกผู้ทุกคนเขาสิเป็นหนี้เป็นสินเขาจะรวยจะจนนะปล่อยเขา เนาะเพราะว่าถ้าเว้าไปหลายจมเขาหลายนะกับการห่วงนั่นแหละแต่เขาบอกเข้าใจเขาก็แทกกลับ ขึ้นมา กาหน้าห้อย นี่มันอีหลีนะผู้เฒ่านะเมื่อกี้วางมับ จับโทรศัพท์ปั๊บก็โอ้หวานจากคนนั้นเข้าคนนี้หวานจากคนนี้เข้าคนนั้นก็คืออยากบอกเล่า แต่จริงๆแล้วความห่วงใยคนนั้นอย่างนี้คนนี้อย่างนั้นนะผู้เฒ่า บอกเลยดึงไม่อยู่เรื่องแบบนี้ แล้วเขาจะใช้คำว่าถ้ามึงบ่เป็นแม่ มึงบ่รู้หรอก <laughs> แต่เราเป็นแม่สมัยนี้ถามว่าห่วงลูกไหมก็ห่วงมันฟังปัญหาของลูกเนี่ยแต่สุดท้ายพอเราพูดไปแล้วเราต้องถอยหลังมาอยู่กับตัวเองไงทุกคน เราต้องยอมรับว่าการกระทำของลูกมันต้องรับผิดชอบของตัวเองถ้าเราจี้เขาเขายิ่งรำคาญเขายิ่งไม่อยากพูดกับเราเขายิ่งไปข้างหน้าเหมือนลูกสาวยายจ๋าเนี่ยถามว่าเขามีปัญหาชีวิตไหมเขาก็มีปัญหาชีวิตแต่แม่จะมักเป็นคนสุดท้ายเสมอคำเตือนของแม่แม่มองเห็นการกระทำของลูกเหมือนกับยายที่บ้านนะเห็นการกระทำของลูกพอพูดไปเขาก็ไม่ฟังแต่พอมีปัญหาถอยหลังมาหาแม่แล้วต้องการกำลังใจ กำลังใจหรือเงินอย่าลืมข้อนี้นะเพราะกำลังใจปากเปล่าเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้ นะฮะมันก็มีแต่เงินเท่านั้นที่จะแก้ไขปัญหาได้นะฮะแต่ บางทีเราจะมานั่ง แก้ไขปัญหาลูกหรือว่าเก็บเงินไว้แก้ไขให้ลูกเนี่ยมันไม่ได้เพราะการกระทำของเขาเมื่อเขาเจอเขาก็ต้องรับผิดชอบของเขาอันนี้เปรียบเทียบให้ฟังนะคะชีวิตหัวอกคนเป็นแม่ห่วงลูกยันตุยบอกว่าลูกสิแก่ที่เท่าขนาดใดนะความคิดของลูกเนี่ย เขาเรียกว่ามันออกนอกเส้นทางแล้วทีนี้เรามองออกเนี่ยทุกข์ ทุกข์จริงๆนะแต่สุดท้ายต้องหันใจลึกๆหาที่ระบาย <laughs> อย่างยายเนี่ยก็ไประบายกับยายปองเนี่ย <laughs> อย่างยายของยายจ๋านี่ก็น่าจะระบายกับยายจ๋านะคะ แต่ระบายกับยายจ๋าเหมือนความรู้สึกว่าตรงไหน เพราะพี่เป็นคนคอยดูพี่ดูน้องหรือว่าปลดล็อกนะคะ เราก็ต้อง นึกถึงเนาะคำหนึ่งยายจ๋าตอบแม่ไปเลยนะว่ายายไม่อยากฟังเรื่องของใครอ่ะเพราะสุดท้ายแล้วปัญหาพวกนี้มันแก้ไขด้วยเงิน แล้วค่อยก็ปลดล็อกให้เจ้าไม่ได้ด้วยเหตุผลเพราะว่าค่อยไม่มีเงินพอที่จะไปเคลียร์ ลูกเคลียร์เต้าทุกคนกับปัญหาของพวกเขาคำพูดนี้มันเป็นเรารู้ว่าความคิดของยายออกมาแบบไหนแต่ถ้าพูดออกไปยายก็บอกกูไม่ได้บอกให้มึงทำอย่างนั้นอย่างนี้ใช่แต่ความห่วงของเขา การปลดล็อกพี่น้องทุกๆคนเราทำไม่ได้จงจำคำนี้ไว้เลยเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นให้มันจบอยู่ที่เรา แม่ถือว่ามีบุญแล้วที่มีเราดูแล ถึง ทางอื่นที่ทำให้แกทุกข์ก็ให้เรียกแค่ว่าแกมีกรรมนะเพราะแกปลดล็อกไม่ได้ห่วงเขา คิดตามเขาแล้วหวังจะจัดแจงแบบว่าเขาเรียกว่าดึงไปในทางที่ถูกต้องแต่ชีวิตคนเราเนี่ยควบคุมใครไม่ได้เพราะความคิดแต่ละคนถูกต้องของเรา ถ้าเขาจัดเดินไปตามแนวทางก็จะดีกับชีวิตเขาแต่มันไม่ใช่ถูกใจหรือถูกแนวคิดของเขานะชีวิตใครชีวิตมันจริงๆนะคำว่าครอบครัวคำว่าพี่น้องหรือว่าเป็นพ่อแม่ลูกก็ตาม นะชีวิตใครชีวิตมัน เวลามีปัญหาอยากคุยกับเราเพราะหวัง เผื่อเราช่วยเหลือนะ เผื่อเราช่วยเหลือเนาะเผื่อแม่ช่วยไหว เพื่อนะฮะแต่ในหัวใจพอแก้ไขปัญหานั้นเสร็จมันก็มีปัญหาต่อไปออกจากอันนี้เข้าอันนั้นออกจากอันนั้นเข้าอันนี้และคนที่เคยได้รับความช่วยเหลือจากแม่หรือจากพี่น้องเนี่ย นะไม่ค่อยคิดอะไร สร้างไปเพิ่มเรื่อยเหมือนกับประสบการณ์ไม่ได้สอนให้ ปรับเปลี่ยนการใช้เงินปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเขายังใช้คำว่าอ่ะก็มันต้องอย่างนั้นก็มันต้องอย่างนี้นะคะ ไม่รู้จักคำว่าเซฟก่อนใช้ แต่คนผู้ที่ตามชดใช้เนี่ย แทบจะไม่ได้ใช้เลยเนี่ยนะเซฟเพื่อใช้หนี้หรือช่วยเหลือครอบครัวข้อนี้ถ้าเราเป็นคนแบกหรือว่าเป็นคน อยู่ในหน้าที่นี้เราก็ต้องพินิจพิจารณาตัวเองอย่าได้ทุ่มจนหมดตัวนะคะ แม้แม่ เป็นความทุกข์ของแม่ก็ตาม เพราะชีวิตเรายายจ๋าเป็นคนหนึ่งปฏิญาณตนอยากทำให้แม่มีความสุขยายจ๋าพยายามทำทุกอย่างแล้วแต่สุดท้ายแล้วความสุขของแม่ไม่ได้อยู่ที่เราและเราก็ทำให้แม่มีความสุข 100% ไม่ได้เพราะเราอุ้ม พี่น้องทุกคนไม่ได้เพราะปัญหาครอบครัวแต่ละครอบครัวจากพี่ชายคนเดียวกลายเป็นหนึ่งครอบครัวนะครอบครัวกับพ่อแม่ลูกอีกสองนะฮะ เขาโตขึ้นเขาโตขึ้น 4-5 ครอบครัว ยังไงยังไงเราก็อุ้มไม่ไหวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปลดล็อกว่า คนเรามีกรรมเป็นของตน นะ กรรมนั้นออกผลให้ผลและต้องให้เขา รับผิดชอบเองในชีวิตของเขาและการกระทำของเขา แค่นี้ อย่าคิดว่าเราจะทำได้ถือว่าเราเคยได้ให้ได้ช่วยก็ถือว่าพวกเขา โชคดีแล้ว และก็ถือว่าแม่โชคดีแล้วที่มีเรา แค่นั้นจริงๆ เพราะชีวิตเขาเรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ขาดเราแม่ก็แย่ขาดเขา ผู้ดูแลอยู่ใกล้ก็ไม่ได้ มันต่างคนต่างต้องพึ่งกันถ้าพี่น้องเข้าใจ และช่วยเหลือดูแลพ่อแม่เนาะดูแลแม่คนสุดท้าย ให้กัน ก็ถือว่าโอเค ชีวิตมันก็แค่นี้ ยายจ๋านะ ทำได้แค่นี้จริงๆ